อ่าสวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามในทางตามเล่าเนาะ ตามเล่าของวันที่สิบแปดบอกพอลลี่เขาว่าเด้
เพิ่นว่าวันที่สิบแปดวันนี้ครับเพิ่นก็หยุดเล่นสงกรานต์คือเฮานี่ล่ะ
เห็น เอฟซี อืมนะครับ
คิดเบิ่งแล้วก็ได้
วันนี้ก็สิบเจ็ดเนาะพอลลี่เนาะ
ครับ เพื่อนบ้านหยุดเล่นสงกรานต์กัน
วันนี้วันที่สิบเจ็ด
มื้อนี้วันที่สิบเจ็ด
เอามาเบิ่งไว้เพื่อ
อ๋อ
พี่น้องได้ตัดเลนมักตัวใดก็เรียกเบิ่งนะครับหรือ
ครับ อยู่นี่ส่วนมากสิ ให้ไปพิจารณาก่อนเลขต้องให้เร็วกว่าหมู่
แม่นครับผม นี่แหละก็เลยเริ่มมาตามให้คือเราพี่น้องผู้เพิ่นมักในทางพอลี่ให้จับดีๆเพื่อเทียได้ฮอตสี่ตัวหาตัวก็มี ครับก็ลองเบิ่งนะครับเพิ่นก็ ว่าเคยเขาดีอยู่เลขสี่ตัวหาตัวเนี่ย นะครับ แต่บางมือมันก็เขาทีเดียวเนาะตัวเดียวแล้วพอเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าเนี่ยหานั่นนี่เขาจับดีๆเขาอาจจะได้เลขสี่ตัวก็ได้นะครับลองเบิ่ง พอลี่เขาว่าคัดไม่แล้ว มักตัวมักตัวของ
ครับ
งั้นบ่พอลี่ อืม
ถูกมักเดี๋ยวคัดให้เบิ่ง
อืม นี่ไปไล่ตังอีกเนาะพอลี่เนาะ
ฮะ
เรียกอะไรมันตื้อ
สต็อปติท้องเจ็ด
เออได้หนึ่งสองสามอ่ะนะครับ พอลี่ก็มีในใจแล้วล่ะวงให้แล้วเนาะนะครับ
ครับครับ
ถ้าหมอรวยกับแม่ตุ้ยก็วงให้แล้วนะครับสำหรับเรียกพอลี่มักนะหรือพี่น้อง เอฟซีมักตัวใดก็เรียกเอาเอง อืม
มื้อนี้คิดว่ามีแต่ตัวเด่นๆล่ะมาให้เบิ่ง
เอา เอาโชว์พอลี่
ครับ
อืม
ให้โชคให้หมานกันทุกคนนะครับเมื่อวันที่สิบแปดนี่
ชุดเด่นหกตัวเนาะเลยเนาะ
ครับเอาไปเบิ่งก่อนเลยครับ
ตัวแดงนี่คือตัวคนมักตัวเด่นของเพิ่นห้าสี่เจ็ดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ศูนย์แปด เออศูนย์หนึ่งแปด ส่วนใหญ่พอลี่เราสิมักแบบนี้เราสิมักไล่ขวาง ห้าเจ็ดหรือเสียระวังนะศูนย์แปดหรือเสีย
ครับ
เขาไล่ตังนะครับก็จะเป็นห้าศูนย์เจ็ดแปดมาพอลี่
ครับ
อันนี้คือพอลี่มักส่วนตัวนะครับ พี่น้องจะไปจับไล่ถ้าแย่งไล่ขางไล่ยังก็ได้แต่แต่พี่น้องบอก นะครับ
มักตัวตัวเพราะยี่ลี่นี่มักอันไล่ตั้งกับไล่นอนของตัวแดงครับ
อืมอืมนะครับ แต่ว่าก็เลยถามว่าเพิ่นมักตัวไหนเพิ่นเลยวงให้ตัวนี้นะครับ
ครับครับครับ
แต่ชุดนี้หรือพี่น้องจะ เอาแบบไล่ตังไล่ขวางพอลี่ก็ได้คือกันนะครับ
เอาคุณตุ๋ยโชว์ของคุณตุ๋ยเบิ่งดู
อืมอ่ะเอา
เป็นตัวเลขหรือตัวงอกนะ
เอาเขาล่องนะครับ บาดนี้ทางหมอรวยเข้าไปตัวนี้
เขียนงามปานนี้ดอก
ถ้ากัดตัดให้แล้ว พี่น้องผู้ตัดบ่เก่งก็จะเห็น ตัวเลขนะครับเนาะ อืม ตัวเน้นพอลี่คือให้มาหาศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็เจ็ดหนึ่งเด้อนะครับ อืมตามนี้นะครับ พี่น้องมักตัวใดก็ลองจับพวงในหกตัวก็ได้นะครับ ให้จับเบิดสุตัวมันหลายเนาะผมเลยจับข่าวๆแล้วจะแย่งให้นะครับ ไล่ขวางก็เห็นให้อยู่นะครับ อะไรแต่พี่น้องมักก็เอาเลยนะครับ ตามนี้นะครับ เกือบเบิดสุตัวพอละนะครับ แต่ว่ามันก็ซื้อยากน้อยมันเบิดสุตัว หกตัวนี่เขาตัดก็ได้หลายเติบอยู่นะครับ หรือพี่น้องเห็นตังเอาในชุดของตัวนี่แหละตัดเอาเอง นะครับเงินบ่พอลี่
ครับครับ
ตัดเอาเองเลยเนาะนะครับ อาจจะตัดหาหนึ่งก็ได้หาเจ็ดก็ได้ นี่ตัดหนึ่งเจ็ดก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับบางที่
มันอยู่ในหกตัวนี่แหละครับ ตัวที่มันออกก็ได้
อืม แมน หกตัวนี่จับดีๆเพื่อๆได้ฮอดได้สี่ตัว
ครับครับ
เลขหาตัวเด้อนะครับพอลี่เคยให้เขาแบบนี้นะนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ เพื่อบ่พลาดโอกาสดีๆของพอลี่เนาะ อืม
เพราะว่ามันคันเราจับดีๆโอกาสได้สี่ตัวก็มี
นี่
มันผลงานก็เคยเห็นอยู่
เคยเห็นอยู่นะครับเนาะ
ครับครับ
ก็ถือว่าแนวทางพอลี่นี่ชัดเจนนะครับ โลกแห่งความพร้อม พี่น้องจะเอาชุดหกตัวไปจับเอง
ครับครับ
ลองไป เอาตามสูตรของพี่น้องหรือห้อยพอลี่ในหกตัวนี่ เอามาวิเคราะห์ลองมาจับเบิ่งนะครับหามีโชคกัน สำหรับเลขตำราพอลี่นี่ให้ทันใจอยู่ ให้ก่อน
ให้ก่อนเลยจั่งทันใจ
แล้วมื้อมื้อก็มื้อก็อาจจะมีย้ำอีกคนละ
ครับ
นะครับ เอานะครับก็ขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันนะครับเอาโชว์พอลี่แค่นึงนะ อืม
โชคให้หมานกันเด้อครับเด้อวันที่สิบแปดนี่ จั่งใดก็จีบสาวลาวก่อนคันผู้ชายคันผู้หญิงก็
อ่า อืม เบิ้ลนี่หาหาหกเด้อนะครับเบิ้ลนี่ คือพอลี่ว่าเลขเบิ้ลมากมากก็เลยเฮ็ดเลขเบิ้ลให้นำนะครับ อย่าลืมนะครับหาหาหกหกเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
สำหรับเลขเบิ้ลนะครับ อืมอ่ะ
คิดว่ามันมันห่างแล้วเดะ
อืม
มันอาจสิ
ง่ายก็ได้
เบิ้นมา ลาวก็ได้
อ่ะในตัวห้องโชว์กันจบคลิปเนาะอีกแค่นึงนะครับ อ้าวแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับเลข ไฮไลท์ตัวแน่ว่าเป็นยังนะครับพี่น้องมักตัวใดตัดเอานะครับหรือมักตัวเด่นหมอรวยกระวงให้แล้วก็ไม่ตุ้ยเนาะ ห้าศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งนะครับตัววงให้ด้วยนะครับพี่น้องมักได้หันที่ว่าตรงกันก็ลองเบิ่งเอานะครับ โชคโชคมันมาในทางพอลี่ในวันนี้เด้อนะครับ ก็ถือว่าให้ด่วนๆท่านใจเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ใครโชคมันมาเนาะพอลี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใด มีโชคมีชัยก็อย่าลืมทักทายกันมาเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ก็สามารถติดต่อได้นะครับ อืม
เอ๊ะหมอรวยวันที่สิบแปดนี่มันตรงกับวันหยัง
วันนี้วันยังล่ะ
วันพฤหัสเงินแม่เล็กลาว
วันศุกร์ด้วยสิ
วันศุกร์ติโอ้อันนี้เราเฮ็ดไปแต่เนิ่นมันเลยผิดวันจักหน่อยตั้งตั้งแต่เขาช่วงเขาหยุดสงกรานต์
อืม อืม เด้อ
อันนี้เลย
อันนี้เขามาเริ่มตั้งแต่สงกรานต์เนาะ
ครับครับตั้งแต่สงกรานต์
อืม
ก็อย่าอย่าฟ้าวไปคิดเบิ่งหม้องวันนะครับ เบิ่งหม้องวันที่เอา
วันเดียวนะเอาไปยังดอก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ พิจารณาใหม่ย้อนวัน
เอาสำหรับขอบคุณหลายๆวันนี้ครับ
วันจันทร์
สวัสดีครับ
มันเขียนวันจันทร์ผิดนะ
เอาไปยังดอกนะครับอ่ะ
จ้ะผิดเด้อ
จำได้ว่าสิบแปดนี่แหละ อันนี้จะ